สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายวัลย์มีลูกตาลอ่อนๆมาให้ทานกันค่ะ ลูกตาลเอามาจากนาค่ะ ลูกตาลอ่อนๆเลยนะคะ ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ ยังไม่ปอกเปลือกเลย ให้เพื่อนๆมาชิมกันนะคะ ใครยังไม่เคยทาน ลูกตาลเอามากินสดๆได้เลยนะคะ นี่หลังจากที่เรา ปอกเอา เปลือกที่เหลืองๆออกแล้วนะคะ เราก็เอามาทานได้เลยหวานอร่อยเลยนะคะ ใครยังไม่เคยทาน เอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ บางคนก็เอาไปลอยแก้วลูกตาลนะคะ อันนี้เอามากินสดๆเลยค่ะ อร่อยหวานมันเลยค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เอาลูกตาลมาให้กินค่ะ หวานเย็นชื่นใจค่ะ ขอบคุณค่ะ